อันสุราเมรัยใครเสพติด
อันสุราเมรัยใครเสพติด
พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย
พวกเขาเคยเป็นนักดื่มที่กลับใจ หันหลังให้ขวดเหล้าเพราะธรรมะ
เนื่องจากทางวัดหนองแดงได้รับข้อมูลจากโรงพยาบาลเชียงกลาง ว่ามีหลายคนที่ติดเหล้า อาตมาเลยเสนอว่า ก็จะขอร้องโดยเอาธรรมะของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องดำเนินชีวิต เช่นมีการนำไหว้พระสวดมนต์เขาก็มีการ มาสัญญาต่อพระ ว่าต่อจากนี้ก็จะพยายามลดละเลิก
ก็ดีทำให้จิตใจดีครับทำให้มีความอดทนถ้าพระครูมันสอนไว้ เวลาจะกินบางครั้งผมก็นึกถึงธรรมะครับ
เลิกเหล้าต่อชีวิตให้ยืนยาว เลิกได้ทุกที่ ดีทุกวัน ใครๆก็ทำได้